คือการค้นพบ คือการค้นพบ มีสายมาอีกสายหนึ่งนะคะ คุณอรุณจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ รักคือการค้นพบค่ะ คุณอรุณคะค้นพบอะไรจากความรักบ้างคะ
โอ้ยชีวิตหนูไม่เคยมีอะไรสมหวังกับเขาเลยพี่ตั้งแต่
อืม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ค่ะ
ค่อยๆเล่า
จ้าไม่เป็นไรค่ะหนู
อ่า
นั่นดีค่ะ
อ่า
คือแบบว่า หนูอะจากแรกมาเป็นสาวโรงงานที่บางปะอิน
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็อยู่ๆมา รักกับผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ทำงานโรงงานเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขา
อืม
เมื่อก่อนเราคบกันหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเคยมีบ้านใหญ่มาแล้ว
อืม
อืม
แล้วทีนี้จน ได้3 ปี
ค่ะ
หนูท้อง
อ๋อ
มีลูกชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาอายุได้2 ขวบ2 ขวบกว่าแล้วล่ะพี่
อืม ค่ะ
หนูไม่เคยไปบ้านเลยตั้งแต่ท้องมาเพราะว่าแม่ ตัดขาดหนูทุกอย่าง
อืม
จนหนูคลอดลูกมาก็จ้างเขาเลี้ยงที่บางปะอิน แล้วทีนี้วันนั้นเขา คนเลี้ยงเขาเกิดเสียชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
อืม
เขาเอาลูกมาส่งหนูกลางดึกหนูก็นั่งร้องไห้ไปกับลูกบอกว่า ทำยังไงดีเนาะ ก็เลยตัดสินใจเอาลูกไปให้แม่อุ้มลูกไปหาแม่ที่โคราช
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ แต่ตอนช่วงที่หนูคลอดตั้งแต่หนูตั้งท้องมาเขาก็ไม่เคยมาเหลียวแลเลยแล้วจนกระทั่งหนูคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาล พระนครศรีอยุธยา2 อาทิตย์เขาก็ไม่เคยไปดูเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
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 แล้วเงินเขาก็ไม่เคยส่ง
ตามตัวก็ตามไม่ได้เลยเหรอคะ
ตามได้ค่ะแต่ว่าเขาไม่ไป เขาก็ติดที่บ้านใหญ่มั้งคะเขาถึง ไม่ไป
อื
ดูอะไรเลยอย่างเงี้ย
ม คือคุณอรุณมารู้ภายหลังใช่ไหมคะว่าเขามีบ้านใหญ่
แล้วทีนี้ ไม่เคยรู้เลยนะคะเพิ่งจะรู้เมื่อตอน เข้าปีตอนลูกหนูคลอดลูกแล้วอะ
อ๋อเหรอ
วันสุดท้าย
โอ้โ
โ
ที่
ห
ห
หนูจะออกจากโรงพยาบาลเขาพาเมียไปวันครั้ง
ฮะ
อืม
พาเมียไปเลยเหรอ
2 อาทิตย์เขาเพิ่งไปเป็นครั้งแรก
อืม
เออ
แล้วเขาก็พาบ้านใหญ่มาด้วยเหรอคะ
พาบ้านใหญ่ไป
อืม
แล้วทีนี้เขาไปเขาก็ไปด่าหนู
โอ้โห
หนูก็ ทำไงได้ก็เรามาทีหลังเขาอะไรอย่างนี้เราก็คิดไปคิดมาจน เขาอยากแต่เขามีแต่ลูกผู้หญิง4 คนมีผู้ชายกับหนูคนแรก
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้เขา เมื่อวานก่อนเนี่ยมั้งเขาโทรมาหาหนูเขาบอกว่าเขาอยากได้ลูกชายเขาจะให้หนู100,000
อืม
อืม
แต่หนูบอกว่า อย่าว่าแต่100,000เลยล้านหนึ่งก็ไม่ให้
อืม
เพราะว่าหนูอุ้มท้องมาก็10 เดือน
ค่ะ
อืม
ค่ะ หนูก็ไม่รู้หนูก็เลยบอกว่าพี่เอาอย่างนี้ดีไหม หนูก็ไม่อยากให้พี่กับบ้านใหญ่เขาทะเลาะกันหนูก็เป็นมือที่สาม
ค่ะ
แล้ว เราเลิกกันได้ไหม
อืม
เขาก็บอกว่าเขาไม่เลิก
อืม อ๋อแต่ผู้ชายก็ไม่ยอมเลิกอีก
จ้ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมเลิกแต่หนูบอกว่าพี่ปล่อยหนูไปเถอะ
ค่ะ
จน หนูทุกวันเนี้ย ก็เลยทำบุญใส่บาตรไงพี่ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำสบายใจขึ้น
กรวดน้ำด้วย
จ้ะ
อ๋อ
ก็คือสรุปแล้วสถานะตอนนี้นี่คือเลิกแล้วเด็ดขาดหรือว่า
ทำบุญ เลิกแล้วหนูเลิกแล้วคือแบบหนูไม่โทรหาไม่ติดต่อไม่ข้องเกี่ยวอะไรเลย
ตกลงว่า ค่ะ
ตอนนี้หนูกลับไปอยู่บ้านกับแม่กับลูก
อืม
วันพระก็ไป ทำบุญที่วัดไปเข้าไปจำศีลที่วัดไปภาวนาศีล
ทำบุญกัน อืม
อืม
<laughs> ปฏิบัติธรรมกันไป
จ้ะสบายใจมากพี่
อืม ค่ะแล้วถ้าถามในส่วนลึกๆนี่ถึงการตัดใจจากผู้ชายคนเนี้ยตัดใจได้เด็ดขาดแล้วหรือยังคะ
ฮะ
ตัดใจจากผู้ชายคนนี้ได้เด็ดขาดแล้วหรือยัง
ไม่เหลือเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
โอ้แบบไม่คิดนาน
เด็ด เด็ดเดี่ยวจริงนะเนี่ย
มั่นใจว่าไม่คิดนานเลยนะคะ
จ้ะ มั่นใจค่ะคือแต่ก็ยังเลิกได้ไม่นานนะพี่เพิ่งจะเลิกได้เดือนนี้เป็นเดือนที่สอง
ค่ะ โอ้
เออ
แต่ว่า
2 เดือนนี่เด็ดขาดแล้วนะ
เฮ้ยแต่คุยเท่าที่ฟังสัมผัสน้ำเสียงนี่น่าจะเหมือนโอก็โอเคขึ้นนะ
อืม
ถ้าดูแล้วเพราะว่าอย่างเมื่อกี้สายเมื่อกี้นี่บอกว่า3 เดือนก็รู้สึกว่าเศร้าอ่ะไอ้ปนแอบ
ก็ยังเศร้าอยู่
จ้ะ
ร้องไห้อยู่บ้าง
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำไปให้เขาไงพี่
เออเออ เฮ้ยแต่เคยได้ยินบอกคนพูดเหมือนกันนะบอกเวลาแบบเราแบบเกลียดใครอ่ะ
ใช้วิธีนี้ดีที่สุดนะ อืม ค่ะ
คือก็กรวดน้ำให้ซะเลยอย่างเงี้ยหรอ
แผ่เมตตาไปเลย
แต่ผมว่ามันช่วยเรื่องจิตใจเรามากกว่าบางทีแบบมันลด
กรวดน้ำ ดีดีดีกว่าขุดดินแช่งใช่ไหม
จ้าพี่ช่วย แบบคือแบบมันช่วยให้หนูแบบสบายใจขึ้นไง
แต่ไม่ขุดดินแช่งนะ
อืม แต่ไม่ขุดดินแช่งใช่ไหม
ไม่ได้ขุดดินแช่งค่ะแค่กรวดน้ำให้เฉยๆ
กรวดน้ำให้
เออเออเออคือมันก็เป็นอะไรที่เหมือนว่าทำให้ใจเราลดอะไรนะเหมือนให้อภัยเขาเหรอ
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าอาจจะทำยากอ่ะ
ก็ค่ะก็อยากจะบอก
ความค่ะ
พี่ๆที่เคยพูดผ่านๆมานะคะคนไหนที่เขาเจ็บปวดบอกให้ใส่บาตรกรวดน้ำคือพี่จะสบายใจเยอะเลย
อืม
เออ
ค่ะ
เอาเวลามาปฏิบัติธรรมนะสวดมนต์ไหว้พระนะดูว่าชีวิตจะมีความสุขกว่าเยอะ
จ้ะ
ค่ะแต่
เออ
ตอนนี้ก็อยู่กับแม่กับลูกสบายดีค่ะ
ว่าในส่วนของ อืมแล้วเป็นไงบ้างคะหนูน้อยน่ารักไหมตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ได้2 ขวบก็กำลังน่ารักเลยค่ะ
กำลังน่ารักเป็นขวัญใจคุณแม่คุณยายเลยนะคะ
เออเห็นไหม
จ้ะจากเมื่อก่อนแกเคยตัดหนูบอกว่าถ้ากูจะบอกว่าถ้าแกตายแกก็ไม่ให้หนูไปเผาผีแก
อืม <laughs>
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
อื้
ย
มแล้วพอเจอหน้าหลาน
เห็นไหมเห็นหลานได้เป็นไง
พอเอาหลานไปยื่นให้แกก็ ละแบบรับเอาอะรับเอาเลยแล้วแกก็โอ้
ใจอ่อนเลย อืม
มาอยู่กับยายมาลูกอะไร
อืม
เออ
อย่างเงี้ย
น่ารักจริงๆเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ
เห็นไหมก็เหมือนที่ผมพูดไหมล่ะนะ <laughs> เป็นกันอย่างนี้ทุกคนนะครับเออ
ก็ขอชื่นชมนะคะชื่นชมความเข้มแข็งแล้วก็จิตใจที่แข็งแกร่งของคุณอรุณแล้วก็การที่เราดูแลลูกนะคะโดยลำพังได้เนี่ยยืนหยัดด้วยตัวเองได้เนี่ย
อืม
จ้า
ค่ะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่เป็นคุณแม่อีกหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะพี่
ขอบคุณมากครับ แน
<laughs> ยังโสดนะโสดไม่นานหรอกสวยๆอย่างนี้นะคะ
่ เออเออเออ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออเออ อันไหนจะมีอารมณ์ขันนะช่วงท้าย
ค่ะ อืม
แต่คือก็คงจะเหมือนตัดแล้วก็แลดูจะมีความสุขขึ้นเยอะมั้งครับ
ใช่
ทำให้รู้สึกว่าเออเป็น
ได้ยินเสียงหัวเราะนะแล้วก็ได้ฟังคำพูดบางอย่างที่คือนอกจากว่าจะเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วเนี่ยคุณอรุณก็พยายามที่จะเป็นกำลังใจให้หลายคน
ใช่ เออ อืม
ที่อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้คือปัญหาแบบบางคนอาจจะคล้ายแบบนี้บางคนอาจจะแตกต่างออกไปแต่ว่ายังตัดใจไม่ได้ทำใจไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอ่ะนี่เขาก็เจอปัญหาหนักๆในชีวิตเหมือนกันนะ
ครับ อืม
สุดท้ายแล้วการเรียนรู้ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยกลายว่าเราต้องมาดูแลลูกแล้วก็เลี้ยงลูกเพียงลำพังคนเดียวเนี่ยแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถของคนที่เข้มแข็งไปได้นะคะ
อืม อืมครับ
ค่ะนี่ข้อความ SMS เราเยอะมาก
เราเบรกกันสักครู่ไหมครับพี่เล็ก
ค่ะเดี๋ยวเราพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาทักทายข้อความทาง SMS กันบ้างค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
SMS เบอร์ใหม่หมายเลข 4689899
ไม่มีใครเลี้ยงอาหารใครเปล่าๆ โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
วายวายวายตายแล้วคุณขาสาวๆ